สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในรายการ Warhammer ชายขอบ แล้วก็ต่อเนื่องกันอีกครั้งสำหรับ Warhammer Underworlds นะครับ อันนี้จะเป็น deck ที่ 3 แล้ว ซึ่งมีชื่อ deck ว่า Pillage and Plunder หรือเราตั้งชื่อภาษาไทยเล่นๆว่าปล้นจี้จุด <laughs> ก็ เด็กนี้ก็จะเกี่ยวกับการไป ยึดจุดเสร็จแล้วก็ เก็บสมบัติกลับบ้านเนาะ <laughs> มันจะเป็นยังไงก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละใบ ใบแรก Claim the Prize นับแต้มทันทีหลังนักสู้พันธมิตร dealt ในดินแดนศัตรู หากเป็น Underdog dealt ในดินแดนพันธมิตรแทนได้ dealt ก็ มันจะทำได้หนึ่งครั้งในแต่ละ power step นะ นักสู้ที่ทำ dealt จะได้รับโทเค็น Stregga dealt ก็คือเวลาเราสมมุติเรามายึดจุดใช่ไหมปุ๊บเรายึดจุดเสร็จแล้วเรา dealt ก็คือพลิกมันกลับนะพลิกมัน ไม่มีแล้วสมบัติตรงนี้ แต่มันยังเป็น feature token อยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยเรา dealt มันแล้วเรายึดจุดกลับบ้านไปแล้ว ประมาณนั้น นั่นคือการ dealt เนาะ อ่ะเรามาดูใหม่ Claim the Prize นับแต้มทันทีหลังนักสู้พันธมิตร dealt ในดินแดนศัตรู ก็คือเราไปแล้วก็พลิก พลิกเสร็จก็ได้เลยนะประมาณนั้นหนึ่งแต้ม ต่อไป Strip the Realm นับแต้มตอนจบ phase ถ้าไม่มีโทเค็นสมบัติเหลือเลยบนสนาม หรือนักสู้ศัตรูยึดสมบัติไม่ได้เลย ได้3แต้ม เห็นไหมอันนี้ก็คือแบบจะพยายามไม่ให้ศัตรูมายึดได้ หรือเราเอาสมบัติกลับบ้านเอง <laughs> Aggressive Claimant นับแต้มทันทีหลังนักสู้พันธมิตรโจมตีสำเร็จ โดยเป้าหมายอยู่ในดินแดนกลาง หรือเป้าหมายยึดโทเค็นสมบัติอยู่แล้วถูกทำให้ไม่สามารถยึดต่อได้ อันนี้ก็คือเราไปตีเป้าหมายที่อยู่ในดินแดนกลางนะ ซึ่งมันอย่างที่บอกดินแดนกลางใน Underworld ภาคนี้มันแค่ช่องเล็กๆตรงกลางมันมีน้อย หรือว่าศัตรูที่ยึดโทเค็นสมบัติอยู่เราก็ไปตีไปผลักเขาหรือว่าไปฆ่าเขาหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เขาไม่สามารถยึดต่อได้นะ เราก็ได้หนึ่งแต้ม Lost in the Depth นับแต้มหลังจบ phase ถ้าไม่มีนักสู้พันธมิตรอยู่ติดกัน และนักสู้พันธมิตรไม่ถูกสังหาร ก็คือถ้าเกิดแบบเราอยู่ห่างๆกันอยู่ไม่ติดกัน ก็ได้หนึ่งแต้มเฉยๆเลย Broken Prospect นับแต้มหลังจบ phase หากทีมคุณพลิก dealt โทเค็นสมบัติตามอัน หรือมากกว่าใน Battle Round นี้ ก็คือถ้าไปพลิก ใน Battle Round นี้ก็คือ พลิกรอบนี้แล้วก็ไปพลิกแล้วก็ไปพลิกภายใน Battle Round เดียวนะ ต้องพลิกให้ได้3อันก็ได้2แต้ม ก็ค่อนข้างยากนะ <laughs> Dealing for Wealth นับแต้มทันทีหลังทีมของคุณ dealt ครั้งที่ 3 หรือครั้งต่อๆไปใน Combat Phase นี้ โอ้ อันนี้ก็ยากนะ เดี๋ยวได้แต้มเดียวด้วย <laughs> ต้องไปพลิก 3 ครั้ง Share the Load นับแต้มทันทีหลังจากนักสู้พันธมิตร move ถ้านักสู้นั้นและนักสู้พันธมิตรคนอื่นๆ ต่างก็อยู่บน feature token อันนี้ก็ ค่อนข้างยากนะ ได้แต้มเดียวเองด้วย มันต้องแบบมีคนยืนอยู่บน feature token อะ พลิกหรือไม่พลิกก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็น feature token เหมือนกัน Torn Landscape นับแต้มหลังจบ phase ถ้ามีโทเค็นสมบัติ 2 อันหรือน้อยกว่าบนสนามได้ 2 แต้ม อันนี้ก็ดีทำไม่ยากด้วยก็คือพยายามไปพลิก โทเค็นสมบัติให้มันเหลือแค่นั้น ต่อไป Desolate Homeland นับแต้มหลังจบ phase ถ้ามีโทเค็นสมบัติ 1 อันหรือน้อยกว่าในดินแดนพันธมิตรอันนี้ก็ไม่น่ายากนะ เพราะว่าทำในดินแดนตัวเอง พลิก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 อย่างเดียวปล้นกลับบ้าน นับแต้มทันทีหลัง action ลืมอ่านชื่อ Careful Survey นับแต้มทันทีหลัง Action Step ถ้ามีนักสู้พันธมิตรอยู่ในทุกดินแดน อยู่ในทุกดินแดนนะก็คือดินแดนพันธมิตร ดินแดนศัตรู แล้วก็ดินแดนกลาง Hostile Takeover นับแต้มทันทีหลังทีมของคุณทำการโจมตีเป็นครั้งที่ 2 หรือครั้งต่อๆไป โดยเป็นการโจมตีที่ไม่ได้มาจากการชาร์จก็ ต้อง อยู่เฉยๆแล้วตี ประมาณนั้น เป็นครั้งที่ 2 นะ 2 ครั้งหรือมากกว่า ก็ไม่ยากเท่าไหร่ Exchange the Oath นับแต้มหลังจบ phase หากทีมคุณพลิกโทเค็นสมบัติเป็นจำนวนเลขคี่ใน Battle Round นี้ ก็เป็นเลขคี่อ่ะ1ก็ได้ 3 ก็ได้ 5 ก็ได้ผม5นี่น่าจะยาก ได้แค่แต้มเดียวเพราะว่าพลิกทีเดียวก็ได้อ่ะจบแล้วสำหรับการนับแต้มเนาะก็มาสู่ skill กันบ้าง Commanding Street ผลัก leader ของคุณสูงสุด 3 ช่อง และต้องไปหยุดในช่องที่มีสัญลักษณ์จุดเริ่มต้นนะก็เป็นจุดสัญลักษณ์อย่างนี้เนาะเราก็ผลัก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 แล้วก็ต้องมาจบ ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่มีสัญลักษณ์หัวกะโหลกเนี่ยเนาะ ต่อไป Sidestep เลือกนักสู้พันธมิตร1คนผลักนักสู้นั้น1ช่องก็อันนี้ก็ง่ายๆก็ผลักเฉยๆไม่มีอะไร Climbing Mine เลือกโทเค็นสมบัติที่ยังไม่ถูกยึดพลิกศพโทเค็นสมบัตินั้น พลิกเลยโอ้โห สั่งพลิกเลยอ่ะ โหดมาก ต่อไป Explosive Charge Domain นักสู้พันธมิตรได้รับบวก1 move เมื่อทำการชาร์จ ผลคงอยู่จนจบ Battle Round หรือเล่นการโดเมนใบอื่นอ๋อก็คือชาร์จได้ไกลขึ้นอ่ะว่ากันอย่างนั้น ต่อไป Prideful Duelist เล่นทันทีหลังจากนักสู้พันธมิตรโจมตี ถ้าผู้โจมตีอยู่ในดินแดนศัตรูรักษาผู้โจมตี1 damage ไปตีในดินแดนศัตรูได้ heal ด้วย ต่อไป Sudden Blast เลือกนักสู้ศัตรูที่อยู่ติดกับนักสู้พันธมิตร นักสู้ศัตรูได้รับโทเค็น Stregga ก็เนี่ยอยู่ติดกันไอตัวนี้ก็รับโทเค็น Stregga ไป ต่อไป Tunneling Terror เลือกนักสู้พันธมิตรที่ไม่มีโทเค็น move หรือชาร์จนำออกจากสนาม แล้วนำกลับมาวางในช่องที่ว่าง จากนั้นให้โทเค็นชาร์จแก่นักสู้นั้น ถ้าเป็น Underdog ให้โทเค็น move อ่ะก็คล้ายๆกับว่ามันขุดรูใช่ไหมขุดรูเอาตัวนี้ละกันดูหน้าตามันขุดรูดี ก็ขุดรูปุ๊บแล้วก็ไปโผล่ตรงอื่นแล้วก็ได้โทเค็นชาร์จแต่ถ้าเป็น Underdog ก็ได้โทเค็น move ก็ ตามนั้น <laughs> ต่อไป Wary Delver นักสู้เลือกนักสู้พันธมิตรที่มี charge token นักสู้นั้นได้รับ guard token ก็เพิ่ม guard token ให้สำหรับตัวที่ชาร์จไปแล้ว ต่อไป Trap Catch เลือกนักสู้ศัตรูที่ยังไม่บาดเจ็บที่อยู่ในระยะไม่เกิน 1 ช่องจากโทเค็นสมบัติ สร้าง1 damage แก่ นักสู้นั้นก็สมมุติเลือกไอ้ตัวนี้อยู่ใกล้กับโทเค็นสมบัติ ก็ตู้มโดนไป1 damage <laughs> วางกับดัก ต่อไป Blast Scout เล่นทันทีหลังคุณทอยโจมตี หากนักสู้นั้นอยู่ในดินแดนศัตรู reroll เต๋า1 reroll 1เต๋าโจมตี แต่หากเป็น Underdog reroll เต๋าแต่ละลูกได้แทนอ๋อก็ตามนั้นเลย ถ้าไปตีในดินแดนศัตรูเนาะก็ได้ reroll เต๋าโจมตี1ลูก ถ้าเป็น Underdog ก็ทอยกี่ลูกก็ได้ อ่ะ จบไปแล้วสำหรับ skill ต่อไปก็เป็น Equip มา Tough Enough เมื่อนักสู้นี้อยู่ในดินแดนศัตรู เต๋าป้องกันของนักสู้นี้จะไม่รับผลของ Cleave และ Ensnare ก็คือ Cleave มันไม่ได้ Ensnare มันไม่ได้ โอ้โห ก็ถือว่าถึกขึ้น ต่อไป Get Speed นักสู้นี้ได้รับบวก1 move อ่ะ ก็เดินไกลขึ้นเฉยๆ ต่อไป Swift Step Quick ทันทีหลังจากนักสู้นี้ทำการชาร์จ ผลักนักสู้นี้1ช่องอ่ะพอชาร์จมาแล้วก็ ไปได้อีก1ช่อง ประมาณนั้น ต่อไป Burrowing Strike ก็เป็น skill โจมตีเนาะ ก็ระยะ 2 ใช้ 2 เต๋าดาบไขว้แล้วก็ความรุนแรง 2 อาวุธนี้ได้รับบวก 1 เต๋าโจมตีเมื่อนักสู้นี้มีโทเค็น Stregga หรืออยู่บน feature token ก็ตามนั้นก็ แรงขึ้น <laughs> ต่อไป Frenzy of Greed เมื่อนักสู้นี้อยู่บนโทเค็นสมบัติในดินแดนศัตรู หรือช่อง Stregga เมื่อทอยป้องกันจะไม่รับผลของ Cleave และ Ensnare อีกทั้งนักสู้นี้ไม่ต้องรับโทเค็น Stregga อีกด้วยปกติเวลาเราไปอยู่บนโทเค็นช่อง Stregga มันจะต้องได้ โทเค็น Stregga นะ แต่ว่าไอตัวนี้ถ้าติด skill นี้ก็ไม่ต้องรับ ก็ถือว่าถึกขึ้น Line Breaker อาวุธของนักสู้นี้มีความสามารถ Brutal เมื่อศัตรูทอยป้องกันได้ คือไอ้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หรือว่า ทั้งสองซี่กันเนาะก็จะไม่รับเป็นผลสำเร็จ ก็คือตีไปแล้วก็ไม่ต้องคิดจะให้เพื่อนมาช่วยนะ <laughs> โดนไปเต็มๆเลย ต่อไป Impossible Quick นักสู้นี้ได้รับบวก1 save ทิ้งการ์ดอัปเกรดนี้ทันทีหลังศัตรูโจมตีนักสู้นี้พลาดอ่ะมันก็ได้บวก1 save แล้วมันก็ ถึกขึ้นไงแต่ถ้า ศัตรูตีไม่โดนปุ๊บก็ต้องถอดออก ใช้ได้ทีเดียวว่างั้น <laughs> ต่อไป Glory Seeker อาวุธ melee ของนักสู้นี้มีสถานะ Grievous ก็อาวุธนั้นบวก1 damage ถ้าเป้าหมายมีค่าเลือด4หรือมากกว่าอ๋อ มีเงื่อนไขนิดนึงก็คือ เป้าหมายต้องมีค่าเลือด4ก็คือHealth Characteristic อะเนาะก็คือเลือดเต็มอะเลือดเต็มต้องมี4หรือมากกว่าไม่ใช่เลือดปัจจุบันนะ ต่อไป Excavating Blast ก็เป็น skill เนาะ ระยะ3ช่องทอยเต๋า2ลูกสำเร็จหน้าค้อน damage เดียวอาวุธนี้มีความสามารถ Sneaka เมื่อนักสู้นี้อยู่ในดินแดนศัตรู รู้สึกว่ามันจะเน้น ต้องบุกอะเนาะต้องบุกไปแดนศัตรูส่วนใหญ่มันจะใช้อย่างนั้นอ่ะต่อไป Canny Sapper เป็น Sneaky skill นะทันทีหลังคุณเล่นการ์ดในช่วง Power นำนักสู้นี้ออกจากสนามวางกลับลงในช่อง Stegra ที่ว่างหรือช่องเริ่มต้นที่ว่างในดินแดนพันธมิตรจากนั้นทิ้งการ์ดใบนี้ ช่อง Stegra ก็เป็นช่องที่มีขอบสีแดงลงในช่องนี้แล้วจะได้รับ โทเค็น Stegra ก็เฉยๆนะก็ไม่มีอะไรก็เอามันออกมาแล้วก็เอาไปวางใน ช่องเริ่มต้นช่องเริ่มต้นก็เป็นหัวกะโหลกอย่างเงี้ยหรือว่าช่องที่เป็น Stegra ก็ช่องขอบสีแดงอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับ เด็ก ปล้นจี้จุดของเรา <laughs> ก็ เป็นการเล่นที่แบบเน้นไม่ให้ อีกฝั่งหนึ่งมาทำแต้มจากการยึดจุดได้เนาะก็คือรีบวิ่งไปแล้วก็ไปพลิก ประมาณนั้น ก็ดูแล้วจะค่อนข้างซับซ้อนกว่า2เด็กแรกที่เราเล่นเนาะก็อาจจะต้อง เล่นมาระดับหนึ่งแล้วจึงจะมาทดลองใช้เด็กนี้ก็อาจจะ ยุ่งยากขึ้นมานิดนึงก็ต้องวางแผนให้มัน มากขึ้นกว่าไอ้2เด็กโน้นนะเนาะอ่ะแล้วก็เหลือเด็กสุดท้ายซึ่งน่าจะเป็นเด็กที่เข้าใจยากที่สุดแล้วใน4เด็กของ starter มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าแปลตรงไหนผิดหรือว่าอธิบายการ์ดตรงไหนผิดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ จะได้เอาไปเล่นกันให้ถูกต้องได้วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ